โดน นี่ไงรถคุณเฮงที่สาขาจอมพระท่านผู้ชม
นี่ครับ
ครับ
นี่เดี๋ยวผมแจ้งราคาก่อน ก็ตามที่แจ้งไปมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมีน้ำมันเฟืองท้าย
ครับ
มีไส้กรองอากาศ แล้วก็มีซีลโช้คสองข้าง
อืม
แล้วก็เป็นยางนอกล้อหน้า อันนี้ยางนอกล้อหน้าแจ้งราคาก่อนนะครับ ก็ อ่าซีลโช้คถ้ากรณีที่จะเปลี่ยนนะครับ อาจจะใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงกว่า
อ๋อ
อันนี้แจ้งก่อนนะ
ครับ
ก็มีน้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองท้าย มีไส้กรองอากาศ มีซีลโช้คสองฝั่ง แล้วก็มียางนอกล้อหน้า
ครับ
ยางนอกล้อหน้า อันนี้หกร้อยห้าบาท
อ๋อ
มีค่าบริการ มีน้ำมันโช้คประมาณประมาณหนึ่งพันหกร้อยบาท แต่ถ้ากรณีจะเปลี่ยนซีลโช้คก็ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงครึ่ง
ครับ
เปลี่ยนตามนี้ไหม หรือยางนอกยังไม่เปลี่ยนไหม หรือยังไง
ยางยางนอกเท่าไหร่ครับ
ยางนอกหกร้อยห้าบาท
เหรอ นี่ไปเสร็จแล้วราคารวมหมด
ใช่ครับ รวมหมดแล้วประมาณพันหก
ถ้าทำหมดเสร็จนี่ใช่ไหมครับ
ถ้าทำหมด อ่า ถ้าเปลี่ยนยางนอกหน้า น้ำมันเครื่อง ไส้กรอง เฟืองท้าย แล้วก็ซีลโช้คสองฝั่ง
โอเค ตามนี้เลยเนาะครับเนาะ
ตามนี้เลยเนาะใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงกว่า
ได้ครับไม่รีบครับ โอเค ช่างตามสบายเลยเนาะ เราค่อยมาเพิ่มเติมส่วนนั้นกันแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
โอเค ช่างตามสะดวกนะครับ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับเนาะ
ครับผม
ได้เลย โอเค เดินทางดำเนินการเปลี่ยนแล้ว